เอา เอา เอาอะไร เอาอะไร จะเอาอะไร เอาอะไรลูก เอาอะไร เอาอะไร เอา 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 จะเอาอะไรกับเขาล่ะลูก จูเนียร์จะเอาอะไร เอา จะเอาอะไรลูก จะเอาตุ๊กตา โอ้ย เออ เขาไม่ให้ มันอยู่กับเสื้อเขาลูก มันอยู่กับเสื้อเขา เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ลูก จะเอาเสื้อเขายังไง อุ้ย อุ้ย จะทำอะไรเขาลูก เขาผู้หญิงนะลูก ผู้หญิง อย่าทำลูก อ๋อ ท้อง พี่เขาผู้หญิงลูก อย่าไปทำ เอาปิด เอาลง เอาลง เอาเสื้อลงลูก น้องขวัญเอาเสื้อลง จูจู จูจู อย่าไปเปิดเสื้อผู้หญิงสิลูก ตัวเองเป็นผู้ชาย ผู้ชาย ตัวเองเป็นผู้ชาย
เขาท้องใหญ่คือเจ้าของบ่บัดนี้ เอาท้องใหญ่คือเจ้าของบ่
ตัวเขาท้องไม่ใหญ่ เขาเป็นผู้หญิงลูก ไม่ได้ ผู้หญิงเปิดเสื้อไม่ได้ลูก ผู้หญิงเปิดเสื้อไม่ได้นะลูก <laughs> จะไปจกสะดือเขาจะ <laughs> โอ้ย ไม่ได้ พอแล้วลูก พอแล้ว
แล้ว
เขาเป็นผู้หญิง ไปเร็ว โอ้ย เออ นั่น เขาเตรียมแล้ว ไม่เอาลูก ไม่เอา จ๊ะเอ๋ ผู้หญิงลูก เขาเป็นผู้หญิง พี่ก็เป็นผู้หญิง เอา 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 ไอ้บ้า ทางนี้แล้วลูก